เกมเมอร์ที่เคยเป็นทหาร
อ่า
จัดทีมเซต แล้วยิงไม่กี่นัดจริงๆนะ
เหรอ
เออ
แสดงว่า
เขาไม่ยิง auto เลย
auto มันต้องดึงช่วยอะถ้าจะเอาแม่นยำเอาชัวร์เอาเปอร์เซ็นต์เอาชนะชัวร์เคาะทีละนัดเคาะดีกว่า
มันยิง มันยิงเหมือนที่เรายิง snipe กันสามคนสี่คนคนใส่คนเดียวอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออเขายิงอย่างนั้นอะ
เรา อืม เราสายเคาะ
ปัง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  ตับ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 พอล่วงปุ๊บหันปืนไปอีกคนหนึ่งตับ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 ล่วงตับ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 ล่วง <chuckles>
ตัดมาทางเราอะกดแช่เลยปรื๊ดร่วงไปร่วงไม่รู้กดไปก่อน <laughs> ถ้าร่วงค่อยหันไปอีกคนนึงหันไปขึ้นฟ้าทุกทีเลย
เออ <laughs> หันไปก็ขึ้นฟ้าแล้ว
<laughs> ลงไปที่ผมมาก็หาตีนด้วย
ใช่ใช่
ไปหาตีน
ซึ่งไม่เจอตีน
<laughs> เจอแต่ลูกตะกั่ว
อ้าวเพื่อนไม่มาว่ะ <chuckles>
ไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอผมว่าต้องมานะพี่ ยกเลิกแล้วเหรอไปไหนแล้ววะ
ทำไมอะ
อ๋อเพื่อนไปล่าง โอเคเพื่อนไปล่างเพื่อนไปล่างเรามาเล่นบน แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันวงจะไปด้านไหนวงจะไปล่างหรือมาบนนี่รอวงขึ้นแล้วก็
เราดูซิ
วงอยู่ล่าง
ขึ้นแล้วเนี่ย สวย
ไม่เป็นไร เราก็อยู่ขอบวงนั่นแหละ ข้ามเขาก็เข้าวงเรา
A few moments later.
ใครมา
มีเสียงปืน
เรียกปืนลั่นมาเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
หรือว่าตีบนเขาเมื่อกี้ จำได้ไหมผมเคยบอกพี่อยากได้จักรยานพับล้อโตเอาไว้ปั่นเล่น
อ่า อ่า สรุป
สรุปไม่ได้ซื้อถามว่าจะซื้อได้ปั่นไหมได้ปั่นแหละ แต่ถามว่า ถ้าเทียบกับไอเสือหมอบเนี่ยถ้าเทียบกันความคุ้มค่าซื้อมาแล้วได้ปั่นนะเสือหมอบคุ้มค่ากว่า
ใช่
เพราะเสือหมอบได้ปั่นเต็มที่กว่าไอ้ล้อโตว่าอย่างดีก็ ใส่ท้ายรถปั่นเล่นๆกินลมชมวิวล้มสักทีหนึ่งแล้วก็ยกเก็บ ต้องล้มด้วยนะ
เออทำไมต้องลมวะ
<laughs> ขนาดปั่นไอ้เนี่ยไอ้ เสือหมอบใส่คลีต <laughs> ปั่นทั่วเลยปั่นเป็น100 กิโลไม่ล้มไม่มีปัญหาถอดคลีตอะไรโอ้ไม่มีปัญหา สรุปมาตายหน้าบ้าน
เออส่วนใหญ่แม่งจะเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> ตายหน้าบ้าน <laughs> ตายแบบตอน ตายแบบ ยังไงจะออกจากบ้านจะออกปั่นอ่ะ ใส่คลีตเข้าไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกดไม่ลงแล้วก็ รถก็ไหลเอื่อยๆแล้วก็ล้ม เพราะใส่อยู่ข้างไงวะอีกข้างใส่ไม่ลงพอแล้วเอื่อยๆมันต้องเอาข้างที่ยังไม่ได้ใส่ค้ำพื้น <laughs>
เออ
แล้วพื้นมันเป็นหิน <laughs> แล้วเอาข้างที่ค้ำยังไงเอาคลีตค้ำพื้นก็เรียบร้อยลื่นดี
เรียบร้อย ไปยัง
<laughs> ได้พี่ สรุปไปไงจักรยานเหรอ
เออ
ผมยังไม่เจอจักรยานเลยอะ
คาสีชมพูใคร
ของผม พอดี ซื้อมันลดราคาก็เลยเอาสีชมพูมา สีชมพู
โอเคเจอรถละ
นึกว่าเจอจักรยาน เอาสามพี่
ออกมาออกมาเลยออกมาเลย
เอาสาม เอียง
เดี๋ยวไปเอา
อ้าว ไม่เอาอยู่นี่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้ เฮ้ยเสียงรถอย่างนี้ ชัดเลย <laughs> พาไปส่ง terminal หน่อย ผมจะไปสู้กับสลัดอวกาศฮารุสมิ กินน้ำ คอแห้ง อุ้ยเกือบเฉียวกำแพง เฉียวเข้าไปแฮนด์หักเลยนะ โอ้ยมียกล้อด้วย พี่ใช้คูณอะไรเนี่ยคูณสี่เหรอ อืม มันดันดาวอยู่ข้างล่างถ้าดาวอยู่ข้างบนก็ได้ดึงเลย
ไป
สร้างเรื่องแล้วหนี <laughs> ยิงเพื่อนดาวแล้วดี
อยู่ก็ไม่ใช่กูสิ
<laughs> ได้แต้มเลยไหมพอแล้ว
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่นอกวงอีกว่า
ไม่เข้าวงละแต่ว่า เราหาหมู่บ้านข้างหน้าอยู่ก็ได้พี่ไม่ต้องไปถึงเพื่อนหรอก ว่าเดี๋ยววงน่าจะบีบอีกทีเพื่อนน่าจะมาหาเราเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก็ได้เลย เอ้ยมีจักรยานแล้ว โอ้ยมีสองคันด้วยพี่
มา
ข้างไหน
มาตอนกูต้องการไม่สัตว์ ตำแหน่งนั้นเฮ้ยไปช่วยเพื่อนหน่อย
นะ กำลังกางจักรยานเลย
นั่นแหละจากตำแหน่งนั้นเลย
โอ้มันต้องเข้าวงตรงนั้นน่ะ
ใช่
ไปเลยเหรอ
มาเลยไหมไปเลย
ได้ จักรยานเนาะเงียบๆเหรอ
ใช่ใช่ ไป
ได้ สายเงียบ เราขึ้นไปยิงกดเพื่อให้เพื่อนเข้ามาได้
มี
วิ่งขึ้นมาเหรอ
กำลังวิ่ง
เออ
หึ
มีขึ้นมาก่อนแล้ว
ไปดูดิไป
นั่นน่ะหลังหินหินเนี่ย ใช่ใช่ใช่อยู่หลังหิน สองตัวนะมีอีกตัวนะ
อ่าเห็นละเห็นละ
สาม
ใครปั่นจักรยานมา
เพื่อน
ไม่ใช่ จอดแล้ว
ผมจะเปิดแล้วนะ น็อก
ระวังหลังนะ
วิ่งขึ้นมาแล้วพี่ เอาพี่เหรอ อ๋อเจอข้างหน้าแล้วพี่
เดี๋ยวนะ ตาย เรียบร้อยไหมเฮ้ยมีตัว
มีอีกหลังต้นไม้หลังต้นไม้ ไกลไกลไกลๆน็อก
เข้าเลยเข้าเลย
หลังหินน็อกอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้น็อกตัวนี้น็อก น็อกอีกรอบน็อกอีกรอบยังไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไม่มีของดีเลยมึง
สารงานดี
แต่ของไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลย <laughs> ผมเอาอะไรไม่ได้เลยพี่ โอเควิ่ง กลับไปเอาจักรยานเข้าวงดีกว่า
ว่าแล้วแม่ง ขับจักรยานมาชิบหาย
ว่าแล้วแปลกๆใช่ไหม โอ้ยแย่มากเลยวงบีบแล้วด้วย
ฮะ
วงบีบแล้ว
แล้วจักรยานกูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้พี่ดู minimap เลยพี่ รูปรถขึ้นตรงไหน
อ๋อเจอแล้ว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 
เราวงกลับมาบ้านที่เราจอดรถทิ้งเอาไว้
อ่ะสวย ไอ้สัตว์
ไหนมากันได้ยังอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
เออ บ้านที่เราจอดรถทิ้งไว้มีคนยึดแล้วมั้งว้าย ว้าย <laughs> เจอตีน
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ในป่า
ไม่เหี้ย
เอ้า ในป่าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อะ
ในบ้านที่เราอยู่นั่นเลยเหี้ย
ใช่ในบ้านนั้นมี
เราออกไปช่วยเพื่อนเพื่อหวังดี
แล้วก็โดนยึดบ้าน
ใช่
ตอนนี้ผมกำลังโดนชาร์จอยู่ ข้ามหัวไปนิดเดียว โดน <laughs> ไม่ตายอ่ะ ตรงนี้มาชาร์จผมยังอ่ะเห็นมาวิ่งอ้อมอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โดน
นั่นนะ แก๊งบอทแก๊งบอท แก๊งบอท แก๊งบอทแก๊งบอท
เก่งบอท
แก๊งบอทแก๊งบอท
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีที่เล่นเลย
โดนแก นิ่งๆออกมาออกมาให้โดนหน่อย ไม่ออกแล้วไป เย้วง
ไอ้สัตว์ กูกบตีหาย
แย่ว่ะ วงโคตรแย่เลย
เอออะไรอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
ดับเครื่องไหลได้ไหมเนี่ย
ได้
ว้า
<laughs> ไอ้สัตว์ โอ้เจออะไรไม่โดนโดนอะไรไม่โดนที่หายไปโดน5-1
โดนปืนจ่า
โดน5-1กลาด
เอ้ยให้กำลังใจสองคนนี้หน่อยพี่
เออ
เราเต็มที่แล้ว
ไม่เราอุตส่าห์แบบ
เราไปช่วยมันอ่ะ
ไอ้นี่ไงเราไปช่วยมัน
ไปช่วยมันเข้ามาได้ ผมว่าจะกลับขับอ้อมไปแล้วก็ ไป
เออเมื่อกี้บอกให้
ดึงข้างหลังให้เพื่อนได้เข้าได้
ใช่
ถ้าผมขึ้นไปข้างบนได้ผมยิงเรียกแล้วเพื่อนก็เข้าได้แล้วทีนี้ นัววิ่งขึ้นบนกันเป็นแถวเลย สู้ๆเพื่อน
เออนั่นแหละ ยอดเพื่อน
ใช้กิลลี่ให้คุ้มค่าหน่อยหญ้าแห้งมาหมอบดง <laughs> หญ้าสด
อยากสด
ไปหมอบในบ้านเพื่อนๆกิลลี่อ่ะ
<laughs> อยู่ดีหมอบไปบ้าน
<laughs> สูตรมันเวลาได้กิลลี่ทีไรต้องไปแอบบ้านทุกทีเลย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
อืม ไอ้เหี้ยแม่งอันนี้ก็เก่งเกิน
ไม่เพื่อนมันแยบยิงด้วยแหละ แยบยิงอ่ะนึกออกไหม
อืม เข้าใจ
จะบอกว่าควันอีกด้านนี้ อีกฟากหนึ่งของควันมีคนกำลังชาร์จอยู่ เผลอๆไอ้นู่นอ่ะเหลือ4เรา2อ่ะ ถ้าเราโดนโถมขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหดู
<laughs> ชัดเลยนะ ชัดเลยโดนโถมขนาดนี้4-2เอาไอ้นะเอาไอ้ชนะเพื่อน <laughs> เรียบร้อย4-2ยิงด้วย
ไม่ไหว 4-2จริงด้วย
แต่ 547
โอ้โหเพื่อนยิง900 500เหี้ย กูน้อยสุดฆ่า2คน